ที่สุดความล้ำก็คือยำหน่อไม้ไล่นี่นะบอกเลยว่าย่างเหมาะครับกินกับปีกไก่ทอดทำกำหนึ่งนะยางล้ำสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาจัดเมนูยำหน่อไร่นะครับหน่อไร่บ้านผมเพิ่งออกออกปุ๊บแม่ผมส่งฮื้อปั๊บเลยนะครับทุกครั้งหน่อไม้ไร่นี่นะแม่ผมจะส่งมานี่นะแม่ผมจะแกะมาฮื้อแม่ผมก็อยากฮื้อพ่อแม่พี่น้องได้หันหน่อไม้ไร่มันเป็นจะไดเลยว่าบางบ้านก็บ่มีกินนะครับหน่อไม้ไร่แบบนี้ผมถามเพื่อนผมที่ยูยโสนะครับนอนไนแซกนะครับบ่ฮู้จักเลยครับหน่อไม้แบบนี้บอกว่าบ้านเขาน่ะบ่มีกินหน่อไม้แบบนี้มีโอกาสนี่นะผมจะแบ่งเขาไปกินเหมือนกันนะครับรอบนี้มันมีน้อยครับบ่ป้อแบ่งครับเดี๋ยวรอบหน้ากันครับเดี๋ยวถ้าได้นักๆมานี่ผมจะแบ่งให้นายแซกนะครับจากนั้นก็ไปแกะกาบแกะเปลือกหน่อไม้ไล่ออกกันก่อนหลังจากนั้นก็มาล้างปีกไก่กันก่อนเลยนะครับปีกวันนี้ผมจะใจหม้ออบน้ำร้อนทอดเอานะครับเนาะผมไม่ได้ทอดน้ำมันหลังจากนั้นผมจะมาล้างแป้งมาและน้ำส้มสายชูนะครับเอาเมือกเอาข้าวออกคือมดนะครับเนาะหลังจากล้างปีกไก่ไปสักกำหลังจากนั้นก็มามักไก่กันก่อนเลยนะครับใส่กระเทียมและเม็ดผักชีลงไปซอสฝาเขียวชูรสรสดีแค่นั้นนะครับจะได้คลุกเข้าเข้ากันแล้วก็มักไว้สักกำหนึ่งเนาะหลังจากนั้นเราจะมาขีดมาเคียนหน่อไม้กันก่อนเลยนะครับมากบ้านผมนี่นะจะใจขีดแบบนี้จะใจขนเม่นนะครับเนาะพอดีว่าขนเม่นของผมบ่มีผมก็เลยใจมาจิ้มเคี้ยวจิ้มฟันนะครับมาอย่างแบบนี้ใจซ่อมก็ได้นะครับใจซ่อมก็ดีเหมือนกันไอ้อย่างที่มันเป็นปลายแหลมๆอ่ะได้หมดนะครับเอามาขีดมาเคียนแบบนี้แค่หน่อไม้ของเขาเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ก็ได้ขึ้นชื่อว่าหน่อไม้ไร่เนี่ยเนี่ยได้หลายเมนูเลยนะครับบ้านก็เอาไปทอดบ้านก็เอาไปแกงเนาะบางบ้านก็เอาไปยำแบบนี้ต้มกับน้ำพริกกระเด็ดเหมือนกันนะครับหน่อไม้ไร่เนี่ยนะสุดยอดตอนนั้นก็เป็นตำปูผมกำหนึ่งนะเดอะเบสเลยนะครับหลังจากนั้นใจมาจิ้มเคี่ยวขูดเป็นสกกำก็ได้เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้เรียบร้อยนี่ก็เอาปีกไก่ของเขามาปิ้งมาย่างในหม้ออบลมร้อนของเขากันก่อนเลยนะครับจะปรับอุณหภูมิไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบครับหมุนไปประมาณสักสามนาทีเขาก็ปิ้งเอาย่างขวางไว้ก่อนไปเก็บไปขิงหลังบ้านกันก่อนเลยนะครับขิงหลังบ้านนี่นะดกขนาดเลยนะครับเอาใส่ยำหน่อไม้นี่นะมันเป็นจู้กันเลยก็ว่าได้ก่อนนี้นะผมจะยำหน่อไม้นี่นะใบขิงนี่หายากขนาดวันนี้นะผมปลูกเอาเองเลยนะครับอยากกินตอนใดมาเก็บเอาตอนนั้นเลยนะครับเนาะไม่หลายๆอย่างหลังบ้านผมนี่นะกินได้หลายอย่างเลยนะครับพริกที่ผมปลูกทิ้งไว้นี่นะเก็บได้หลายกิโลเลยนะครับทีนี้มาตำน้ำพริกกันก่อนว่ามีอย่างมันใจมีพริกจีกระเทียมจีแล้วก็มาควงนะครับควงนี่ก็เป็นจู้ยำหน่อไม้เหมือนกันเลยนะครับเนาะจากตำพริกแล้วเรียบร้อยใส่หน่อไม้ลงไปผมก็จะปรุงรสชาติเลยนะครับเนาะผมจะใส่ชูรสและน้ำปลาลงไปหลังจากนั้นผมจะใส่น้ำปลาห้าลงไปด้วยนะครับที่นี่ก็มายั่วๆให้มันเข้ากันน้อยนึงไก่ของเขาก็สุกพอดีเลยนะครับบอกเลยว่าน่ากินขนาดปีกไก่นะหอมโซ่เลยนะครับหน่อไม้วันนี้ก็ล้ำนะครับก็ปีกไก่ขนาดเลยเมนูบานๆเมนูเมียงๆเมนูเจ็บหัวเข่านี่นะลองไปอยากไปแปลงมาเด้อถ้าใครชอบน้ำปูนี่นะก็เอามาใส่ได้เลยนะครับพอดีว่าวันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำปูนะครับรอบหน้าผมจะใส่น้ำปูเอานะครับเนาะไม่ต้องรอรอบหน้ามันก็ครับแม่ผมส่งมาควงซุกมาให้กันก่อนเลยนะครับมาควงซุกมาควงดิบเนี่ยนะเอามาใส่ยำหน่อไม้แบบนี้มันหอมดีนะครับขึ้นชื่อมาควงบ้านสาวแมมก็มีเหมือนกันนะครับบ่แม่นว่ามีแต่ภาคเหนือภาคเดียวนะครับเนาะอุดรก็มีเหมือนกันบ้านสาวแมมนี่นะอยู่บนเขานะครับบรรยากาศดีขนาดเลยอาหารป่าหลายๆอย่างเลยนะครับมีเห็ดมีอึ่งมีอย่างหลายๆอย่างนะครับเนาะแต่เนื้อสัตว์อาหารป่านี่นะบ่มีครับหากินยากขนาดก่อนที่ผมไปบ้านสาวแมมนะผมไปได้ซื้อตุนมาตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับบ้านเขานี่นะคล้ายๆตุนบ้านเขานะครับแต่ตัวน้อยแต่มันจะยาวนะครับบ้านผมนี่นะตุนเนี่ยมันจะอ้วนตัวใหญ่เห็นพ่อมันโซ่ๆเลยนะครับบ้านสาวแมมนี่นะมันตัวน้อยหลักบันยาวจัดลาดเลยนะครับเนาะบ่เหมือนตุนบ้านเฮาเลยนะครับน่าจะเป็นขาดสารอาหารนะครับตุนบ้านเขาเนาะขึ้นชื่อว่าตุนสาวแมมได้ยินเนี่ยน้ำลายป้ายนะครับสาวแหม่มเนี่ยเป็นคนมักตุนขนาด
บอก
ถ้าได้ตุนมาตัวหนึ่งนี่นะสาวแหม่มจะเยียะเมนูหมกใส่หัวปีเลยนะครับ ใส่หัวปีใส่หยวกนี่นะสาวแหม่มมักขนาดเลย เป็นผู้หญิงจะใดบ่ฮู้ครับ สาวแหม่มนี่นะมักอาหารป่าขนาดเลยนะครับ กินได้แค่ตุ่นแค่หนูได้อย่างเดียวนะครับเนาะ สัตว์ป่าอย่างอื่นนี่นะจะไปกินสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ น่าจะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองก็มีนะครับเนาะ ไปเอาออกสุงออกสื่อนะครับเนาะ บ่อั้นจะได้เสียเงินฟรี จะได้ขึ้นซงขึ้นศาลนะครับ จะไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ